เข้าบ่เลขลาวนี่หัน
เลขแม่เมืองจุดถูกมันเป็นเจ็ดบอก
เออ เลขรัฐบาลได้เลขใหญ่นี่เอาคำมันเข้ากันหนักๆมึงรู้แหม
แม่นแม่นแม่นคนติด มันบ่ติดมันสิติดวันที่สิบห้านั่น
แม่นอยู่ มันมีเลขเจ็ดหกก็คงเฮาแม่นอยู่
เขา
เพิ่นสิติดโลดคันมันมีเลขเลย
อืมมา
เบิ่ง
เพิ่น
มา
พวกไม่
มี
เด้
ไปพักสะก้อน
ตัวใดเพิ่นสิ
เกี่ยวเอ้ยอืม
เมื่อหย่อละผู้
คันมันมีตัวใดตัวหนึ่งอยู่ใน
มีตัว
มัน
หันนี่
ใดตัวหนึ่งคือมา
สิติดโลด
ติด
เด้
มัน
บ่
เลยเออ
สิติดโลด
เข้าแม่นบ่นะ
มาตัวหนึ่ง
มันสิอยู่โลด
ติดอืม
มาตัวหนึ่งกับ
มัน
หกเจ็ด
โยกก็
สิอยู่โลด
สาม
ขึ้นไหน
หกเจ็ดสาม
อันหน้าหกสิ
เออบ่ติง
ในของแม่น้ำหนึ่งนะ
เออห้องนั่งแม่น้ำหนึ่งก็
เลยเด้
เอาไม่เท่าเอาไม่เอาไม่เอา
ติดอยู่เพราะว่ามีหกกับเจ็ด
เจ็ด
มาไหม
ไง
ห่วยห่วยมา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 ไปมา
มีหกกับเจ็ด หกเจ็ดสามเนาะเลขใหญ่
มาพี่มาหายายพี่
หกเจ็ดสามแม่น้ำหนึ่งค่ะ
แต่ว่ามันกับซีเมนต์ความเล่าแหล้ว
เออ
หกเจ็ดมันห่วมกันอยู่กับอันนี้เนาะ
อหย่างก็ห้าแปดสามอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
ห้าแปดสามอีกตัวหนึ่ง
ห้าเจ็ดแปด
เลขแม่น้ำหนึ่งบอก
ฮะ
เลขแม่น้ำหนึ่งบอก
ห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปดเอาห้าเจ็ดแปดถ้าแม่น
เอาห้าเจ็ดแปดดูค่ะ
ถ้าแม่นบกเข้าเนี่ยมันสิรุดปุดโลด
อืม
ห้าเจ็ดแปดค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะ
เพราะว่ามันถ้าแม่นบ่ตรง
เพราะหกเจ็ดสามเล็กๆค่ะ
ของไผหาเจ็ดเป็ด
ของแม่น้ำหนึ่ง
เอามันมาใหม่บอก
มันมีสองตัวค่ะ
บอกมันไม่อีกตัวหนึ่งแปดเจ็ดสามบ่แมน
ห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปดหกเจ็ดสามนี่เพิ่น
ของเฮาคือได้
หกหกหกเจ็ดสาม
ว่ามาอยู่แล้วเอาหกเจ็ดสามนี่ติดอยู่แล้วเนาะหกเจ็ดสามนี่เออหกเจ็ด
หกเจ็ดสามเนี่ยติด
ห้าเจ็ดแปดเด้
สามนี่ติดอยู่แล้วเอาไปห้าเจ็ดแปดดูแหม่
มีตัวใดตัวหนึ่งก็บ่เอาเด้อ
มีเออห้าเจ็ดแปด
เด้อหูจักเลยว่าสามตัวนี้มาบ่
ห้าเจ็ดแปดเพิ่นมันสิมาบ่สามตัว
ถ้าบ่มาเฮ้ยน้ำหนึ่ง
มันสิเป็นรางวัลตัวใดตัว
นี่เออ
บ่บ่เอาตัวใดตัวหนึ่งติด
หนึ่งเนาะ
เออ
เด้อแม่
เออ เอาเอามันตรง
อืม เอาตุงมาบ่ห้าเจ็ดแปด
บ่มา
บ่มา
บ่มาแหน่เนาะบ่มาแหน่เอาบ่มาก็ให้หนักๆมึงดู
บ่มามาแต่หกเจ็ดสาม
อันเด็ก
โอ้
อืม
บ่มา
โอ้บ่ผิดบ่ปวดเลย
อืมบ่มา
ถ้าบ่มา
เออ มันมีหกเจ็ดสามนี่บ่มา
มาแต่หกเจ็ดสาม
หกเจ็ดสามมันมี
ตัวใดกับตัว
พ่อจังอัน
หกเจ็ด
หนึ่งล่ะเออ
แล้วเนาะ
หกเจ็ดสามได้อยู่เด้เสียง
อันแหละ
หกเจ็ดสามมันมีคือเฮาหกเจ็ด
ได้อยู่ มันมีหกเจ็ดอันนี้ก็เลยได้
ของเฮามันศูนย์หกเจ็ด
โอ้ ศูนย์หกเจ็ดศูนย์เจ็ดหกเนาะเออเออ
มันก็เป็นตัวเดียวกันเนาะแปล สามกับศูนย์นั่นก็เดียวกัน
อืม
สามศูนย์
เอาลองเซ็งสะเจ็ดอันเอียงก็หกเจ็ดสามนะยายยง
โอ้ซึ้งเลยเด้เมื่อกี้นี่
บ่เซ็งว่า
ว้า
เธอมาสามตูถ้าบ่แม่นสามตูนั่น
บ่อยอีก
บ่เฮาติด อืม
เออเออเออ
อืมเอาหกเจ็ดสามนี่มาเบิดทั้งสามตัวบ่แม่คันมาเบิดทั้งสามตัว
หาซื้อลอตเตอรี่บ่
จังหนัก
ก็ให้นักหนักๆคันบ่มาก็ให้มามา
มาตัวใดตัวหนึ่งบ่เอา
มาตัวใดตัวหนึ่งบ่เอา
ตัวไหนตัวหนึ่งก็บ่เอา
ฉันบ่โกบมัน
เออคันมาบ่เบิดนั่นหกเจ็ดสามนี่มาเบิดบ่
อย่าได้ครบเดี๋ยวนี้หั่นอืม น่ะ
บ่มา
มาบ่เฮ็ดเลย
มาบ่เบิดบ่แม่มาบ่เบิดบ่เอามาบ่เบิดกันนักๆมึงดู
หนักมึงดู
เห็นบอกว่างั้นเขาติดเลขเข้า
ค่ะ แม่ละติดมาสองตัวได้บ้างหัน
อ่า อ่ามาสองตัว
อืม
เก้าสองเก้าเจ็ดค่ะ
มาสองตัวบ่แม่มาสองตัวบ่
เออมาสองตัวบอกเออถ้าเป็นมาสองตัว
มาแต่หกเจ็ดน่ะบ่ มาแต่หก
นักเลย
หกเจ็ดนี่เนาะเมื่อกี้เนาะเจ็ดหกหกเจ็ดอ่ามาแต่สองตัวนั่นแม่นบ่มาสองตัวนั่นกัดลอกมันหนักหนักๆมึงดู
เออหกเจ็ด นักนักเลยเนี้ย
หนักบ่ต้องติง
เห็นดี
มาสองตัว
คิวเธอได้ตาได้ข่อยเอาเหล็กล่าง
บ่ต้องติงบ่ต้องติงบ่ต้อง
อย่ากำกึ่งนะบอกเอากำกึ่งเลยเออเจ้าเหยียบไว้มิดเลย
บ่กำกึ่งเลย อืม
มาแต่เจ็ดมาแต่เจ็ด
มาแต่หกเจ็ดเจ็ดหก
มันเป็นศูนย์หกเจ็ดของเฮา
ศูนย์หกเจ็ดของเฮาของแม่น้ำหนึ่งค่ะหกเจ็ดสาม
ของเราเป็นศูนย์หกเจ็ด
หกเจ็ดสามที่แรกเขาเสียงสามตัวมันก็ตกที่หกมันก็มาเนาะ
ถ้ามาตุสามตัวมา
พอจะซื้อเลขอัน ไอ้สี่แปดสามมันมีบ่
คือเขาก็ไปหาค่ะมันบ่มีมันบ่มีสามตัวเขาก็ไปเอาเจ็ดมันก็บ่ถือกับ
บ่มีเด้สันเสื่องเลยนะ
สี่แปดสามคนละอย่าง
อันนี้ มันบ่ถือกับเลขเพิ่น
เอาเอาดูเชียงเวลาสี่แปดสาม
ของเขาเอาเสียงมึงรู้จัก
เลขใต้ดินนะเลขวันที่
บ่ชื่อกับบ่เป็นหยัง
ก็เจ็ดแปดสามนี่เสื่องว่า
สิบหก สี่แปดสาม
บ่สี่แปดสามเหมือน
สี่แปดสาม
เลขคอยมักสี่แปด
เออของเอ้ยอินเลข
บอกอ๋อ
สามมัน
ไอ้อิน
สี่แปดสาม
มาสี่สี่แปดสาม
เขาบ่
สี่แปดสามเพิ่นซื้อมัน
จะมากกว่า
นี่สี่แปดสาม
สิมาบ่เลขสี่แปดสามนี่มาตัวใดตัวหนึ่งบ่คันมากกันนักนักๆแหม่นักมึงรู้คันบ่มา
ซื้อใต้ดิน
อืมจะมากกันบ่ตัวนี้
เนาะก็มัก
อืม
ซื้อไว้
มัก
สี่แปด
โลด
ไม่ตินมัก
สาม บ่มา
ซื้อหน่อยไว้เออซื้อไว้
แต่ก็ซื้อน้อยๆไว้เอา
บ่มาซื้อได้แต่บ่มาเด้อค่ะเพิ่นเว้า
วันวันนี้เละ วันนี้เละค่อยมากวันนี้
ฮะ
มันสิมาจะบ่เละค่อยมาก
เออ ลองถามดูถามยา
เลขหยัง
ศูนย์หกเก้า
เบิ้ง
หกเก้าบ่
ศูนย์หกเก้า
ศูนย์หกเก้ายายเพิ่น
บอกเอาตัวใดตัวหนึงเด้อเออมาสามตัวเลย
เออ ให้มาสามตัวรถได้จังให้หนัก อืมศูนย์หกเก้าเนาะ
ค่ะ
มามาบ่แม่คันมากันนักนักศูนย์หกเก้า
อันมันมีแล้ว
ศูนย์หกเก้านัก
เป็นเลขหยัง
มีศูนย์กับหกกันดิ
นัก
มีศูนย์กับหก
กะติแหละ
เออที่ศูนย์กับหก
มันติดของเพิ่นกับศูนย์กับหก
บัดนี้เฮาจะเฮาจะเอาอันเก้าเจ็ดหกบ่หรือว่าจั่งใด
ซื้อเอาโลดซื้อเอาโลด
หรือหกเจ็ดเก้าบ่
ซื้อเอาโลด
ซื้อเอาโลดมันถืออยู่นี่มันได้อยู่นี่
ซื้อเอาโลด
มามาทั้งศูนย์ทั้งหกทั้งเก้าแม่นบ่มาเมื่อกี้นี้
เออ
ให้เฮาเอ็ดหันศูนย์เจ็ดหกเนาะ
เออศูนย์เจ็ดหกอันนี้มันเป็นศูนย์เจ็ดเก้าของเจ้า
ศูนย์หกเก้า
ศูนย์หกเก้านะมันก็มาทั้งเบิด
มันก็มาเลยสัตว์มันก็หนักเลย
เก้ากับหกกับตัวเดียวกันนั่น
เออ
ก็มาน้ำกัน
ต้องซื้อศูนย์หกเก้ากับศูนย์เจ็ดหกเนาะ
จักแล้วก็มักตัวไหนอยู่ในเลขเก้าเลขศูนย์เลขหกนะ
เออ ซื้อ
อ่า
สิกลับไปจังไดก็กลับไปมันมาอยู่
มันมา
มาเพราะว่าเก้ากับปีนเป็นหกได้
เออ เออ
เก้าหันติ
เออ
โอ้
แต่มันมาอยู่ในวงนี้มีหกมี
มันเอาพูดมาให้แล้วบ่
หรือมันสิเป็นศูนย์เจ็ดเก้าบ่หรือว่าจั่งใดฮะ
เจ็ดเออมีศูนย์ เออแต่มันสิเป็นตัวใดลาวามันมี
โอ้ศูนย์หกเก้านี่มีเออเออเออ
เออ
เออ
ค่ะค่ะ
แล้วประเทศนี้มันก็จะอาจเป็นจังสี่ก็ได้
ฮะ
มันออกแต่รับเจ็ดมันสิเจ็ดศูนย์ก็ได้ มันสิกลับไปทางนี้หกเจ็ดศูนย์ก็ได้เพราะว่าเลขเพิ่นนั่นกลับเป็นหกโตโลด
เลขเก้ากับเลขหกเป็นตัวเดียวกัน
หกเจ็ดศูนย์
เลขหกกับเลขเก้าเป็นตัวเดียวกันเลยกลับเป็น
กลับเป็นหกโตเลย
อืมอ้าวแม่
ตัวเดียวกัน หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกัน
ที่กันแล้ว
แล้วเรามาได้ซ้ำนั่นเนาะแม่เนาะตัวอื่นแม่นบ่มาแม่นบ่หรือว่าฮอดมือเพิ่นบ่จังสิบอกอีกได้หนึ่งเออ
ตั้งใจระบ่เล่าวได้ระบ่ถามอีกได้ระบ่แม่
อืม
เล่าวน่ะนะ
เออเล่าได้ระบอ
ลาวมื้อ
ได้
เล่าได้
อื่นมื้อนี้
นะ
ระบอถ้าเอาเล่าได้
วันพระได้
ที่จริงวันพระเนี่ยนะเล่าคอมเนาะที่นี่เรียกขอได้นี่
อืมวันพระได้มื้อนี้หั่นแล้วอยากขอลาวมื้อนี้หั่นแหมมื้ออื่นนี่สิได้
พอแน่มือนั่น
หรือบ่คันบ่ได้เล่าวทำมันจะคันบ่ได้เล่าวขอห้าน้อยมื้อนี้เอาคุณ
ซื้อ เออ ขอลาวเด้อแม่เด้อสิได้บ่ลาวมันสิได้บ่เอาได้ก็ให้หนักๆมึงดู
ได้มา
หนักมึงดู
มาแล้วบัดนี้
บ่แน่มันมือไหน
ได้แล้วบัดนี้
อืมโอ้ย
ลูกหลานเว้าหลายแล้วให้ให้แล้วบัดนี้
ไปเบิ่งแล้วบ่ไปเบิ่งมาแล้วบ่อ้าวสันเริ่ม
เออเออได้แล้ว
ได้บ่ได้บ่
จากหนึ่งมึงดู
ให้แล้วบัดนี้
เริ่มจากหนึ่งมึงดูอ่าหนึ่งหลักหน่วยสอง สามสี่ห้าหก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 นักนักๆแม่
อันนี้รักหน่อยเนาะ
อืม
เด็กเล่า
เอาหลักสิบ
บ่
เด็กเล่า
อันนี้
มีผู้ขายปัจจุบันเด็กเล่า
มันมีใส่เดียวเนาะซื้อง่ายเนาะ
บ่ค่ะ
เริ่มจากหนึ่ง
อยู่บ้านเฮามีอยู่
บ่ค่ะ
สอง
ซื้อในเว็บอันนี้
สาม สี่ ห้า
นั่นเขาเจ้าก็ซื้อเขาเจ้าก็ถือเหล้ามาซื้อเขาเจ้าก็เอา
หก เจ็ด
เอา
เจ็ด
มันมาตัวเดียวกันเถอะ
เจ็ด
คือตัวเดียวกันสัน
เจ็ด
ออกฮานอย แล้วสิออกลาวแล้วสิมา
เจ็ด
เออ
ออกไทยได้นี่
หนักหนัก
อาจารย์แล้วบอกเด้
สิบอกให้เจ้าฟังสิได้ยินบอก
เจ็ดหก
นี่อาจารย์ระบาเพื่อ
หนักหนัก
ให้คอยซื้อให้บ่ออก
พวกฟังเล่า
ใต้
ออกแล้วเต็มตีนเลย
เลขที่นี่ใส่เลขสี่ห้า
ยินบ่
อืม
ท่านอาจารย์อยู่แล้ว
ห้าสี่ยังออก
เอาหลัก
หนีซ้ำเล่า
ลาวยังมาออกไทย
ร้อยบัดนี้แม่หลักร้อยลาวเด้อแม่เด้
ก็ดีไปออกสกอนมือ
เออ
แล้วจะออกเลขใหม่
อลาวเด้อ
เออ
อาจารย์
ลาว
สี่
นั่น
ได
ห้าน่ะออกเลขลาวแล้วมาออกเลขไทยสิ
ลาวได เริ่มจาก
นั่นละ
อันนี้คือกันแหละอันนี้
หนึ่ง
เอาเขาก็ปลอมใส่แต่ไทยเขาก็ปลอม
สอง
เออ
ใส่แต่ลาวเนาะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เออ อืม
แปด
อืม
แปดเอานักนักแปด
เรียกลาวค่ะ
เต็มเลย
นัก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 
อันนี้มืออื่นบ่
มื้ออื่น
ฮานอยบอก
นักนัก
ลาว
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 นักนัก
เล่าแห่งซื้อง่าย
แปด
แปด
อยู่
พระเจ้า
เจ็ดหก
แปดหกเจ็ด
ซื้อใส่เดียว
แปดหกเจ็ด
เอาบัตรนี้ขอหลัก
แปดเจ็ดหก
แปดเจ็ดหก
พันได้ไหมเด้อ
หลักพันยายหลักพัน
ขอหลักพัน เริ่มจากหนึ่ง
เต็มเต็มๆคือบังหันนะไปซื้อเบิ่ง
เต็มเด้อยายเด้อเต็มเต็มๆเด้อบ่ได้บองหลังถ้วยเด้
สอง สาม
อย่าได้บองหลังถ้วยได้เดี๋ยวนี้หั่น
สี่ห้า
มีแต่วัยรุ่นได้มาวัดหั่น
หก
วัยรุ่นตอนปลาย
เจ็ด
เกินตาแล้วบ่
แปดเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์บ่แม่ศูนย์เอาศูนย์นักนัก
มีศูนย์อีกเนาะ
ฮะ
เก้าเด้อ
ศูนย์ยังปะนี่
หกเจ็ดแปดศูนย์
อืม
ศูนย์
มีศูนย์เจ็ดหกคือเก่า
แปด
มีศูนย์เจ็ดหกอีกคือกัน
เจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หก
ศูนย์แปดเจ็ดหก
หก ศูนย์แปดเจ็ดหก
เอาเลขสี่ตู่นี่แม่เลขสี่ตู่เลขลาวนี่
มาแน่นอนบ่
ศูนย์แปดเจ็ดหกแม่เอาศูนย์แปดเจ็ดหกมาแน่นอนเนาะมืออื่นเด้ออกสองทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่งลาว
สองทุ่มครึ่งโอโอวีไอพีบ่
ลาวเด้อแม่เด้อลาวพัฒนา
มื้ออื่นเขายังย้ำอีก
ลาวพัฒนามืออื่นแม่เอา
ยังโทรบอกแม่นั้น
ศูนย์แปดเจ็ดหกนี่มาแน่นอนบ่แม่เอามานักนักๆมานัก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 
มื้ออื่นนี่จักทุ่มจักโมง
อืมแน่นอนแน่นอน
สอง
โอ้มา
อย่าได้ซื้อน้ำอยู่
เลขรวยได้มืออื่นนี่ฮะรวยได้สี่ตัว
ได้สองทุ่ม สองทุ่ม
ใส่เดียวอย่าไปซื้อน้ำ
ได้รวยได้เมื่อกี้นี่
สองทุ่ม
ผิดแต่เก้าอย่าง
สี่ตัว
ผิดเก่าเอาเก่ามาใส่และได้เต็มตีนเลย
เดียวได้เออเก้ามาใส่อะไรเต็มตีนได้ งวดนี้บอกให้ผิดตัวแม่เนาะเออเอานัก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 
เก้าศูนย์เจ็ดห้าเจ็ด
ถึงแล้วยายถือ
บัดนี้นี่ก็สิ
มันพระแล้ว
ศูนย์
บ่เป็น
เอานัก
แปด
เก้าอีก
นักแม่
เจ็ดหก
บ่ตัวนี้นี่หกนี่
ขั้นศีลเพิ่นไหนแม่น
อืมเอา
หกสิเป็นเก้านี่นี่
เอาบ่เขาเขายันบาปเพื่อนมันศีลตัวบ่ได้ดอก
หกสิเป็นเก้าเก้าสิเป็นหก
ถึงแล้ว ห่วย
อันนี้
พูดบ่
เขียน
อันนี้
ลงได้
เขียนเขียนเป็นวัน
ศูนย์แปดเจ็ดหก
ศูนย์แปดเจ็ด
เขียนเป็นวันแน่
ลาวพัฒนาเนาะแม่เนาะมืออื่นนี่
เขียนเป็นวัน
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์
ที่แน่
หก
แปดเจ็ดหกนี่ลาวพัฒนามาแน่นอน มาแน่นอนเลยแม่เนาะมาแน่นอนนักนัก
เอาบาดนี้ พวกลูกนี่สิได้บ่นี่มานำกันในหลายคนนี่
เอาบาทนี้สิซื้อได้มือ
เออ
สิถือบ่ในเลขลาวนี่ถือบ่นี่
อื่นนี่ เออ
อย่าถือเด้อถือมาทุกคน
เออ
เออ
เด้
เออถือบ่
อข่อยคือบ่
ถือ
ทุกคน
ค่อยซื้อ
ได้
บ่
ข่อย
โอ้ยหลาย
สิเดียวบ่
สิอดสาซื้อ
คนได้อยู่นี่แหม่เอาสิถือ
ซื้อเจ้าก็บ่ซื้อ
สิอดสาซื้อเลย
บ่ลูกเต้าอยู่
หัว
ซื้อดอกเป็นหยังเขียนใส่กระดาษไว้
นี่ละหลายคนเอา ได้บ่สิถือบ่สิ
เขียนใส่กระดาษเล่น
จังไหนคันถือก็ให้นักๆมึงดู
เด้อจะได้อ้างหลังนะหลังรวยเด้อ
อืมถือ
ข่อยบ่ค่อยซื้อซื้อเนาะให้ให้ยายยงซื้อให้จัก
กันบ่ถือผู้ใดผู้หนึ่งเพิ่นก็เบาเลยแหละ มันถือเบิดแหละ
กับขาไฟเด้อยายเด้อขาไฟเขาไปทันได้จ่ายเด้อขาสายไฟนั่น
เอาหนักเอาเบาเบิ่งดูบัดนี้คันสิถืออีกก็ได้
โอ้ถือเลย
อืม
ศูนย์แปดเจ็ดหกมื้ออื่นสองทุ่มมาครับ
เนาะ เป็นเลขลาวเลขไทยเป็นหยัง
ศูนย์เจ็ดหกเลยไทย
เลขไทยก็เป็นศูนย์เจ็ดหกอีกเด้
ศูนย์เจ็ดหก
เลขไทยหาศูนย์เจ็ดหก
อันอันนั่นเด้อยาย
ยังมี
เลขเลขห้าน้อยหน่อยเลขลาวรถ
เจ้าอันซื้อเป็นสิบสองโตโลด
ศูนย์แปดเจ็ดหก
ได้ยินบ่ยาย ซื้อเป็นสิบสองโตโลด เป็นเป็นครูเป็นครูสิบสองโตโลด
คะ บอกคะ
ศูนย์แปดเจ็ด
เลขลาวน่ะมันก็ง่ายๆหนึง
กลับในหันล่ะเลข
อืม
บัดเออบัด
กลับใน
สี่ตัว
เที่ยนี้เฮาก็จังมันเสือเลขสามตัวนี่
หันเลยติ กลับในหันเลยติ วันนี้ถามอีกแน่
ศูนย์แปดเจ็ด
ฮะ
วันนี้เลขหาหนึ่งสิมาอยู่บ่
เอ้าเพิ่นก็ยังว่าบ่ได้ล่ะเด้
บ่เป็นหยังถามเออเพราะว่ามันเป็น
บ่ถามอีกว่ามันสิมีบ่
บ่ถามเพิ่นก็ถาม
เลขลอตเตอรี่เลขหยังกะลายอยู่
มันสิมีบ่นะ เพราะว่า
เลขก็
ไปหาซื้อลอตเตอรี่เด้
เลขสามตัวมันได้ยาย
เออ
บ่เจ้ามักเลขหาหนึ่งบ่
ค่ะ
หาหาหนึ่งเพิ่นถามว่าสิมาบ่เพิ่นสิไปซื้อลอตเตอรี่คันมากันนักๆลองดูแม่
ถ้าบ่มากกระเป๋าเขารถเด้อเดี๋ยวเขาได้เสียเงินได้ยายเด้อ
เอาคันมาก็เบาโลดคันบ่มาหันเบาคันมาก็ให้หนัก
นักแต่มันปีน
บ่มีก็บ่ต้องมาเลย
อืมบ่ต้องติง
มีตัวใดตัวหนึงบ่เอา
อืมบ่มาเนาะแม่เนาะเลขหาหนึ่งนี่บ่มาเนาะบ่มาแน่บ่มา
บ่มา
บ่มา
ซื้อไว้โลดบ่จะว่าอันนั้นเฮาก็
บ่มา ซื้อไว้ แต่ว่าเพิ่นเว้าว่ามันบ่
เฮาก็ อย่าเสื้อคักเสื้อแน่
เออ
ให้ให้เอาไว้จักเล็กจักหน่อยเฮาก็อย่าซื้อเต็มหลายอะนะ
แต่ละมาเบิดกันเบิดเด้
เอาเลขล่างสิได้อยู่บ่ย่อเบิ่งก่อนเลย
เอาแม่อันเลขล่างก็สิได้อยู่บ่แม่เอาเลขล่างเจ้าสิให้อยู่บ่คันให้ก็ให้
แต่ละมาเบิดทุกคนก็เข้ากันได้ถ้าบ่ได้ก็เบาแล้วเด้อถ้าแม่นบ่ให้ล่ะบ่ต้องให้เขายาก
หนักๆเบิ่งดู
บ่ให้
บ่ให้แม่นบ่เลขล่างแม่บ่ให้ก็ให้หนัก
อืม
คันบ่ได้ก็ให้หนัก
เอาดิ
บ่ให้
ไหนล่ะ
บ่ให้
บ่ให้ให้แต่เลขบน
บ่ให้
ชัดแท้
เลขบนนี่จะให้ถึงสามตัวเลยบ่นี่
โอ้ยเรายังรออยู่หัวไก่มือพุ่น
บ่เพิ่นสิให้เฮาถูกรางวัลที่หนึ่ง
เลขบนเด้เลขบนนี่
ถึงรางวัลสาม
แล้วให้ถือเฮาถือ
ศูนย์เจ็ด
ตัว
ลอตเตอรี่น่ะ
หกนี่
ถึงให้สามตัวเลยนี่
แน่นอนเนาะแม่เนาะ
เออศูนย์เจ็ดหกนี่
โทรไปบอกแหน่คำอื่นมันออกถึง
มาแน่นอน
เด้เพิ่
หลัง
บ่แม่บนเนี่ยสามตัวบนนี่มาแน่นอนบ่มาก็นักนัก
นเอาเบอร์เพิ่นไว้ล่ะ
เมื่อนี่สิไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะ
หาลอตเตอรี่ก่อน
อืมมามา
ไปหาทั้ง
เออมา
มา
เฟซนี่ก่อนนะบัดนี้
หนักๆเลย
ไปหาทั้งเฟซทั้งไลน์ก่อนเลขลอตเตอรี่บ่เป็นแล้วบ่เป็นแล้ว
มา
เออศูนย์เจ็ดหกหัน
เจ็ดหกนี่มันเป็นเลขอีหยังมันจังเป็นนั่น
มาแน่นอนเลย
ซักแล้วสาธุแม่เอ้ยคันสิได้เป็นตัวละเลขลาบมืออื่นเด้อ
ไปจับมือใส่คือเถี่ยวก่อนนี่เด้อเถี่ยวก่อนนี่ก็จับมือใส่ได้
ปังๆเด้อมืออื่นเด้อจับมือใส่เด้อแม่เด้อ
แม่เอ้ยลูกมานี่หันไปฮอดบ้านขาย
แต่ว่าบ่ศักดิ์สิทธิ์ได้
ให้โชค
ลอตเตอรี่
เคยได้ยินบอกแปล
ให้หมานให้ได้ได้
รักมือลูกใส่และเด้อ
คนละฝันเนาะคนละฝันสี่สาม
มาน้ำกันให้มาได้น้ำกัน
จะยกไปเขียนสี่สี่
ขอแม่ตะเคียนนะคะ
มันลาย ตั้งลาย
ลาล่าเลย
น้อยมันลายไฟ
ถ้าถูกก็
มันลายไฟ
ลาวนี่มันไฟ
เอาเหล้า
จะ
จัก
เองมัน
ติดตามให้
สิซื้อ
สบาย
ชมอีกนะคะส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ
ตดไฟใดหั่นนะ มันใดน่ะมันได้อยู่ตุตู่หันแก๊กสิซื้อ
อันนี้
ขอบคุณมาก
ไฟใด
ไปหน้าแขกร้านโทรศัพท์ท้ายเจ็ดหกหมดแล้วค่ะว่าฉัน
ค่ะสวัสดีจ้า